คือธรรมะก็คือธรรมชาติใช่ไหมครับ
อือฮึ
อาจารย์ดรทรงเดชก็ทำให้เป็นธรรมชาติมากที่สุด และสิ่งที่ผมประทับใจก็คือก่อสร้างน้อยที่สุด
อืม
ธรรมชาติมากที่สุด
เรียกว่าประมาณ คุยสนทนาธรรมกันอะเราอะศึกษามาในระดับหนึ่ง แต่ว่ามันตันเพราะไม่มีครูบาอาจารย์ ก็เลยถามอาจารย์ อาจารย์ตอบจนเคลียร์ทุกเรื่องเรื่องที่ลึกที่สุดที่เราไม่เข้าใจอาจารย์ก็ตอบให้ผมเคลียร์คืนนั้นเลย ก็เลย คือเขาเรียกว่าอะไรเห็นทางสว่างเลย ที่เราติดติดขัดขัด
อาจารย์ครับ ศรัทธาในความหมายของอาจารย์คืออะไรครับอาจารย์
ศรัทธาใช่ไหมครับ คือศรัทธาอาจารย์เนี่ย คือถ้าอาจารย์มีต้นแบบ สักคนหนึ่ง
อืม
นะครับ อย่างเช่นคุณพ่อแม่
อื
ใช่ไหม
ม ๆ ๆ ๆ
คือเรามีต้นแบบที่ดีใช่ไหม
ครับอาจารย์ครับ
เราศรัทธาในองค์ สัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นต้นแบบที่ดี
อืม ครับ
ต้นแบบอะไรรู้ไหมต้นแบบในคุณงามความดี
อ๋อ
คือพ่อแม่ได้พาเราประพฤติปฏิบัติดีตั้งแต่เด็กจนโต เราก็นำตัวนั้นเป็นแรงศรัทธาแรงบันดาลใจ
อะฮะ
แล้วท่านก็ได้ให้เราเห็น ในคุณงามความดีขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
อะฮะ
ที่ท่านได้ สั่งสอนให้กับโลกใบนี้
อืม ๆโอ้ ชัดเจน
มันก็เกิดความศรัทธาถูกไหมอันนั้นคือ
อื ม ๆ ๆ ๆ
มันต้องมาจากต้นแบบ
ชัดชัดเจน
เมื่อเราศรัทธาไม่ใช่ศรัทธาของอาจารย์คืองมงายนะ
ครับอาจารย์ครับ
ไม่ใช่ว่าศรัทธาของอาจารย์คือต้องไป จุดธูปขอนั่นขอนี่นะแต่อาจารย์ต้องมีต้นแบบว่าท่านมีวิธีการดำรงชีวิตยังไง
อะฮะ ๆ อะฮะ
แล้วก็สร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมให้กับโลกนี้ยังไงบ้างอันนั้นมันจะเกิดทำให้เกิดอาจารย์
อะฮะ
มีแรงศรัทธาขึ้นมา
ครับอะฮะ
นะฮะพอศรัทธาในพ่อแม่ได้สั่งสอนแล้วท่านก็ได้ให้เราเห็นขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมีต้นแบบยังไงที่จะสั่งสอนสัตว์โลก
อืม ๆ ๆ ครับอาจารย์ อื
อ่าแล้วก็
ม ๆ ๆ ๆ
พอศรัทธาของอาจารย์แล้วมันทำให้เราเกิดปัญญา
โอ้ สาธุครับอือฮึ
ใช่ไหม
ใช่ๆ
เพราะศรัทธาเรา
ๆ ๆ
บางคนศรัทธาเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ใช้ปัญญาเนี่ยมันจะเกิด หลงแล้วงมงายได้
อืม ๆอืมหมายถึงว่าศรัทธาดี
ถูกไหมเชื่อ
ใช่ไหมครับอาจารย์อาจารย์
ใช่ใช่ใช่บางทีมันก็อาจจะทำให้เราหลงได้แต่ว่าเราศรัทธาพร้อมเดินด้วยปัญญาแต่ว่าต้องมีตัวหนึ่ง
ครับอาจารย์ครับ อืม อะฮะ ครับอาจารย์
สติด้วย
อืม
เขาเรียกว่าสติสัมปชัญญะใช่ไหม
ครับ ๆอาจารย์
เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เรามาที่วัด
อืม ๆ
ชลประทานนะครับ
อือ ๆ ๆ ๆ
อของหลวงพ่อปัญญาใช่ไหมปัญญาใช่ไหม
อะฮะ เป๊ะเลย
อ่าปัญญาแล้วอาจารย์มองแฟบไปเห็น
อือฮึ อะฮะ อา
นะ สถาบันปัญญานะครับ วิชาลัยนะครับท่านบอกว่าอะไร
อือฮึ ยิ่งให้
ยิ่งให้ยิ่งได้
ยิ่งได้
the more you give
อา อะ ฮะ
the more you get
You get อือฮึ
อ่า หมายถึงว่า ยิ่งให้ ยิ่งได้แต่อาจารย์ก็มี
อืม
กรและสุภาษิตของอาจารย์
อือฮึ
ถ้าพอเห็นปุ๊บเนี่ยมันกลับมาที่ ตัวเรา
ครับอาจารย์ครับ
นะ ของอาจารย์ก็ยิ่งให้
อืมๆ
ยิ่งได้รับ
ครับอาจารย์ครับ
นี้จริงแท้
อืม
ไร้ข้อแม้เพราะพระธรรม
ครับ
กำหนดให้
ครับอาจารย์
ลมหายใจ เข้าแล้วออกบอกกันตายเต็มร่างกายให้คือรับอย่างนี้เอง
อืม อย่างนี้เอง
ยังไม่จบนะ
อืม ๆ ๆ
อ่า แม้จะหมด แต่ก็อดมินานนัก
อืม
เราพิทักษ์ พระรางธรรมนำตรงเผง
อืม
ถือคือปล่อยจับคือวางธรรมบรรเลง
อืม
คือบทเพลงแห่งพระยาธรรมเอ่ยเห็นไหม
โอ้ สาธุ
เราใช้หลักธรรมขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม ครับอาจารย์
ศรัทธาทำให้เกิดปัญญาแต่ก็ต้องมีสติสัมปชัญญะด้วยในการกลั้น
อื ม ๆ อืม ๆ ๆ
เพื่อเราจะไม่ให้หลงทางในสิ่งที่เราศรัทธา
อืม ครับอาจารย์ครับ อะฮะ แยกแยะ
อย่างเช่นเราศรัทธา
อืม
นาคราชเราก็ต้องใช้ปัญญาในการศรัทธา
อืม
มีจริงไหมมีจริง
อื
นะแต่ว่าเราก็ต้องเดินให้เป็นตามหลักของศรัทธาของ
ม ๆ ๆ
องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง
ทางบ้านก็ถามว่า สติ สติ สติคืออะไร <chuckles> อะไร ๆก็สติอะไรก็สติ
ส สติสติคือคือสติของของอาจารย์ใช่ไหม
อืม ครับ ครับอาจารย์
เราทำอะไรก็แล้วแต่ขับรถเนี่ย
อืม ๆ
ถ้าเราวูบไปเนี่ยถ้าเราขาดสติเนี่ย
อืม
การการเจริญกรรมฐานเนี่ยไม่จำเป็นต้องนั่งอย่างเดียวนะ
อืม ครับอาจารย์ครับ
การเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย
อืม
เราทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
เราขอให้มีสตินั่นแหละคือเกิดสมาธิ
อืม
อืมขอให้มีสติแล้วเกิดสมาธิ
ครับ ครับอาจารย์ครับ
แล้วเกิดสมาธิมันเกิดปัญญา
อะฮะ
อ่าครับอืม
อ๋อ
นั่นแหละ
สิ่งที่อาจารย์ให้สตินั่นคือความรู้
ใช่ใช่อืม
ใช่ไหมครับอาจารย์ อะฮะ
ความคือเราเรียนรู้ไม่สิ้นสุดอยู่แล้วใช่ไหมตามองค์สัมมาเจ้าสอนเรา
ครับๆ ครับอาจารย์ครับ
อืม
อืม ท่านผู้ชมครับ อาจารย์ เอ่อ เป็นที่เลื่อมใส ของ อ่า สาธุชนอีกจำนวนมากครับ
ครับ
ที่ได้มาศรัทธาในตัวของอาจารย์ ศรัทธานี้นั่นหมายความว่าอย่างที่อาจารย์บอกนั่นก็คือเรื่องของต้นแบบ
อ่า
อ่า ต้นแบบของอาจารย์นั่นคือเรื่องของการให้
ใช่
อะฮะ อ่า
ยิ่งให้ยิ่งได้นะ
ยิ่งให้ยิ่งได้อย่างที่ อ่าทุกท่านเห็นนะครับ
อ่าหลวงพ่อปัญญาท่านหลวงพ่อปัญญาเรา
อะฮะ และ ท่านล่ะครับ ลองเปิดใจ
เป็นผู้ให้
เข้ามาดูเป็นผู้ให้
อ่า
อะฮะ ลองเปิดใจเป็นผู้ให้ แล้วท่านจะรู้สึกว่า
เราภูมิใจนะ
ปลอดโปร่ง
ใช่
อะฮะ
เราเป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีความสุขอะ
อะฮะ
ถ้าเราให้เมื่อไหร่มีหวังผลตอบแทนเรารู้สึกว่าเดี๋ยวพอมันนั่นมาเราจะเกิดความทุกข์ว่ะ
ครับ ครับ
อ่าอ่า
อืม
เหมือนเขาบอกว่าอ่าเงิน อ่าเงินหมด
ครับ
จิตบานใช่ไหม
อะฮะ
เงินหมดจิตบานเพราะไม่มีเงิน
ๆ <laughs>
<laughs> เงินมือจิตหดกลัวคนมายืมเงินมีจิตหดโอ้ยใครจะมายืมเงินเราวะ
เออ อะฮะ <laughs>
<laughs> เงินหมดจิตบาน
อะฮะๆครับ
<laughs> อ่าอันนี้แค่สุภาษิต
อะฮะ
ง่ายๆครับ
ท่านผู้ชมลอง ลองคิดนะฮะว่าถ้าท่านเครียดหัวใจท่านจะถี่รัวมาก
อืม
แต่ท่านหายเครียดเมื่อไหร่ นั่นหมายความว่าชีพจรของท่านลดต่ำลงมากนั่นคือการยิ่งให้ยิ่งได้
ครับ ใช่
รับ
ครับ
อย่างที่อาจารย์ดอกเตอร์ทรงเดชมโนจินดาได้กล่าวมาทั้งหมด และเป็นความจริงทั้งหมดครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับคร
สวัสัดีครับ
บขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ
สองคนพาไป รู้ไหมบาปบุญ ใครทำบุญไว้